ฟังคุณไอติมชัดๆดีกว่า อ่านเนื่องมาจากกรณีอย่างที่บอกไป ทฤษฎีของคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีประเด็นเรื่องลงถนนที่ว่านี้ ประเด็นที่หนึ่ง คุณณัฐวุฒิไม่เห็นว่าการเมืองจะสุกงอม แต่ก็ไม่มีการเผชิญหน้าหรือท้าทาย แต่ยืนยันว่านายกกำลังจะแถลงผลงาน เก้าสิบ วันแรก ประกาศนโยบายเศรษฐกิจหลายเรื่องเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ประชาชน ก็มีความเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ยังตั้งความหวังกับการทำงานรัฐบาลเพื่อไทย การส่งสัญญาณความเคลื่อนไหวครั้งนี้มาจากคนกลุ่มเดิม ด้วยประเด็นและวิธีการแบบเดิม แต่บริบททางการเมืองต่างออกไป นี่มันจะเป็นรูปธรรมหนึ่งของการเมืองสามก๊กที่เคยตั้งข้อสังเกต อันนี้ที่คุณณัฐพจน์ณัฐวุฒิโพสต์ระบุว่าพรรครัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้านปัจจุบัน เป็นการรวมกันด้วยกลไกอำนาจกติกาและสถานการณ์ไม่ใช่การหลอมรวมทางอุดมการณ์หมายถึงที่ร่วมกันอยู่เนี่ย
ดังนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสามก๊กอ่ะมันเลยจะมีทั้งส่วนที่เผชิญหน้าแล้วก็ประสานประโยชน์กัน
คุณณัฐวุฒิระบุว่าที่จะเคลื่อนไหวเรื่องชุมนุมคือก๊กอนุรักษ์นิยม
ซึ่งยังไม่มีพรรคไหนเป็นตัวแทนชัดเจน
และพลังของก๊กนี้
จะเลือกพรรคการเมืองที่กำลังร่วมรัฐบาลกับก๊กเพื่อไทยแต่ไม่ยอมรับกับการนำของเพื่อไทยแล้วก็ยังมีความรู้สึกเป็นฝ่ายตรงข้ามเหมือน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
อืม
บนเวทีเนี่ยคุณณัฐวุฒิบอกนอกจากจะวิจารณ์พรรคเพื่อไทยยังโจมตีก๊กพรรคประชาชนด้วยเพราะว่าก็ไม่เอาก๊กนี้เหมือนกัน
อ่าแต่ถ้ามีความเคลื่อนไหวมวลชนต้านรัฐบาลเพื่อไทย
อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีกองเชียร์ก๊กพรรคประชาชนบางส่วนเข้าด้วยเพราะว่าเคยร่วมก๊กอนุรักษ์นิยมมาก่อน
ลักษณะทางมวลชนนี่แกวิเคราะห์เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เหรอ
มวลชนที่ออกจากก๊กเพื่อไทยส่วนใหญ่เข้าก๊กพรรคประชาชน
อืม
ส่วนจากก๊กอนุรักษ์นิยมเนี่ยจะไม่เข้าก๊กเพื่อไทยแต่จะไหลเข้าก๊กพรรคประชาชนด้วย
และ
อาจจะไหลกลับก๊กอนุรักษ์นิยมอีกได้ถ้าสถานการณ์มาถึง
นั่นทำให้เป็นการตีความที่นักข่าวก็ไปถามคุณไอติมโฆษกพรรคประชาชนพริษฐ์วัชรสินธุ โดยถามในประเด็นว่าอาจจะมีมวลชนผู้สนับสนุนพรรคประชาชนถึงเวลา อาจจะไปร่วมกับมวลชนคุณสนธิ ลงถนนขับรัฐบาลเพื่อไทย คุณไอติมพริษฐ์บอก เป็นการคาดการณ์และประเมินของคุณณัฐวุฒิไม่แน่ใจว่าใช้หลักอ้างอิงข้อมูลอะไร แต่ยืนยันว่าในมุมพรรคประชาชน ทำหน้าที่แกนนำฝ่ายค้านในสภา ได้เห็นบทบาทของพรรคในการตรวจสอบรัฐบาลทุกเรื่องที่สังคมสนใจ ทั้งกระบวนการยุติธรรมเรื่องในกรรมาธิการ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็ตรวจสอบ
รวมถึงสัมปทานผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ที่ดินเขากระโดงค่ะ
ก็กลไกมีการตรวจสอบในสภามีอยู่แล้ว บทบาทของพรรคประชาชนวันนี้ในการตรวจสอบรัฐบาลไม่ให้กระทำอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายรวมถึงผลักดัน สัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน แม้วันนี้จะเป็นฝ่ายค้าน แต่ถ้าจะมีประชาชนกลุ่มไหนที่ต้องการแสดงออกทางการเมืองผ่านการชุมนุม
ก็ต้องยึดหลักว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมที่พรรคประชาชนเห็นด้วยหรือไม่
อืม
แล้วก็หวังว่าการแสดงออกในการชุมนุมจะไม่ไปละเมิดหลักการของระบอบประชาธิปไตยเช่นกัน
อืม
คุณไอติมบอกวันนี้ชัดเจนว่าพรรคประชาชนไม่ได้มีความพยายามที่จะไปเคลื่อนไหวนอกสภาหรือลักษณะการชุมนุม แล้วก็ชัดเจนว่าเราทำงานผ่านกลไกของสภาในการตรวจสอบรัฐบาล
ยืนยันได้ไหมว่าสสพรรคประชาชนจะไม่ลงถนน
คุณพริษฐ์ยืนยันว่าพรรคประชาชนเดินหน้าทำงานตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลผ่านกลไกสภาผู้แทนราษฎร
คือนั้นคงเป็นการคาดการณ์ของคุณณัฐวุฒิเองนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าอ้างอิงหลักข้อมูลอะไรนะครับแต่ว่าในมุมของพรรคประชาชนเนี่ยผมคิดว่าเราทำหน้าที่ในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรในมุมหนึ่งผมคิดว่าเราก็เห็นถึงบทบาท ของพรรคประชาชนในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลในทุกๆเรื่องที่สังคมสนใจในมุมหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเราใช้กลไกสภา เพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแต่ในอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่าเราก็พยายามทำเต็มที่ในการผลักดันวาระเชิงนโยบายของพรรคผ่านกลไกสภาเช่นกันหากประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งต้องการที่จะแสดงออกทางการเมืองผ่านการชุมนุมผมคิดว่าต้องยึดหลักก่อนว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอยู่แล้วในระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมที่พรรคประชาชนจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าวันนี้ชัดเจนว่าพรรคประชาชนเราไม่ได้ เราไม่ได้มีความพยายามในการเคลื่อนไหวอะไรนอกสภาครับหรือว่าในลักษณะของการชุมนุมแต่เรา มีความชัดเจนว่าทำงานผ่านกลไกสภาเพื่อตรวจสอบรัฐบาลและก็ผลักดันการเปลี่ยนแปลง
สมมติว่าปลุกระดมมวลชนขึ้นมาได้จริงๆท่าทีก็จะของพรรคประชาชนก็จะไม่เปลี่ยนก็จะยังทำงานในแนวทางเดิม
คือผมคิดว่าเวลานี้พรรคประชาชนก็เดินหน้าทำงานเต็มที่ในสภาแต่ถ้าประชาชนกลุ่มไหนนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่คุณสนธิแต่ใครก็ตามต้องการจะเรียกร้องประเด็นอะไรดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในการชุมนุมอยู่แล้วครับส่วน การชุมนุมจะมีคนมาร่วมสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนก็คงขึ้นอยู่กับประเด็นที่มีการเรียกร้องแล้วก็การทำหน้าที่ของรัฐบาลด้วยแต่ในฐานะพรรคประชาชนผมย้ำเนาะว่าเราเดินหน้าทำงานต่อผ่านกลไกสภาเพื่อตรวจสอบรัฐบาล
คือยืนยันว่าสสจะไม่ลงถนนใช่ไหมคะสสพรรค
ผมยืนยันว่าพรรคประชาชนเราเดินหน้าทำงานตรวจสอบการการทำงานของรัฐบาลผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎร
อ่ะนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวตามดูกันต่อไปนี่ก็เป็นประเด็นอย่างที่บอกนะ